สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบจุดสามแปด ระหว่างวันราคามีลักษณะของการปรับฐานและดิ่งตัวลงแต่ระดับต่ำสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง ซึ่งเป็นการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ขณะที่หลังจากราคามีการปรับฐานและอ่อนตัวลงเริ่มมีแรงซื้อและการดิ่งตัวกลับของราคา โดยราคาพยายามทรงตัวรักษาระดับไว้ โดยทำระดับสูงสุดของวันได้เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดแปดเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หลังจากนั้นราคาก็เริ่มอ่อนตัวและปรับฐานลงมา อยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสามจุดห้าสี่ แกว่งตัวสลับขึ้นทั้งในแดนบวกและแดนลบ โดยปัจจุบันราคาอ่อนตัวลงเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดห้าห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้จะเห็นว่าราคาทองคำเริ่มมีลักษณะของแรงขายทำกำไรที่สลับออกมาเพิ่มสูงขึ้น แต่การปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงของราคาทองคำยังไม่มากนัก โดยราคาพยายามทรงตัวรักษาระดับและแกว่งตัวออกด้านข้างเพื่อสะสมกำลังหรือแรงซื้อ อย่างไรก็ตามประเด็นสถานการณ์สงครามการค้าที่มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนยังคงจับตา เมื่อคณะบริหารภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจว่าบริษัทชั้นนำของจีนรวมทั้งบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยี ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคม และบริษัทฮิกวิชั่น ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตกล้องวงจรปิดเพื่อรักษาความปลอดภัย เป็นบริษัทลูกหรือถูกควบคุมโดยกองทัพจีน สหรัฐกำลังวางแผนและกรอบงานเพื่อออกมาตรการการคว่ำบาตรทางการเงินครั้งใหม่ ประกอบกับก่อนหน้านี้สำนักงานผู้แทนการค้าของสหรัฐกำลังพิจารณาเปลี่ยนอัตราภาษีสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆของยุโรปภายใต้เงื่อนไขและความขัดแย้งทางภาษี รวมทั้งประเด็นการซื้อเครื่องบิน สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวมีมูลค่าในส่วนของการจัดเก็บภาษีต่อสินค้าของฝั่งยูโรโซนในวงเงินรวม สามจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้ความตึงเครียดดังกล่าวสร้างความวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะฟื้นตัวอย่างชะลอตัวลง ขณะที่นักลงทุนกังวลมากยิ่งขึ้นว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยอาจจะยืดเยื้อยาวนานมากยิ่งขึ้น ความวิตกกังวลดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนเลือกที่จะกลับมาถือครองเงินสดและถือครองดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัย โดยขายสินทรัพย์ต่างๆ รวมทั้งทองคำออกมา อย่างไรก็ตามทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแม้ว่าจะปรับตัวลง แต่ปรับตัวลงในสัดส่วนที่น้อยกว่าทิศทางตลาดหุ้นทั่วโลก รวมทั้งปรับตัวลดลงน้อยกว่าสินทรัพย์ต่างๆ ที่ถูกขายทำกำไรออกมา ทั้งนี้ราคาพยายามทรงตัวรักษาระดับไว้ และทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงหนุนและแรงพยุงไว้จากความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในระยะยาวที่ยังคงมีทิศทางชะลอตัวหรือ drop ตัวลง ซึ่งทองคำยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ยังคงได้รับความนิยมจากความวิตกกังวลดังกล่าวในระยะยาวเช่นกัน ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากมูดดี้มีการเตือนสหรัฐให้เพิ่มเงินเยียวยาก่อนโควิดจะทำคนตกงานทะลุ สี่ ล้านคน ทั้งนี้ในส่วนของสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือมูดดี้มีการออกมาคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางการว่างงานในฝั่งสหรัฐ การคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวส่งผลให้มีคำแนะนำว่าอาจจะต้องมีการ เตรียมเงินเยียวยาและเงินอุดหนุนเพื่อสนับสนุนไม่ให้ภาวะเศรษฐกิจมีทิศทางชะลอตัวหรือมีการปรับฐานลงมากกว่านี้ ทั้งนี้หากเศรษฐกิจและการจ้างงานมีทิศทางชะลอตัวหรือปรับตัวลดลง การจ้างงานในสหรัฐอาจจะเพิ่มขึ้นถึง สี่ ล้านตำแหน่ง อย่างไรก็ดีมูดดี้ระบุว่าเม็ดเงินในงบประมาณเยียวยารอบใหม่จะมีมูลค่าน้อยกว่ากฎหมายเยียวยาฉบับก่อนหน้า ซึ่งมีมูลค่าเกือบ หนึ่ง ล้านล้าน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสภาผู้แทนสหรัฐได้อนุมัติ ไปเมื่อไม่นานมานี้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจ และส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นอกจากนี้ทองคำได้รับปัจจัยหนุนเพิ่มเติมเมื่อคณะทำงานของทรัมป์ยืนยันกองทัพจีนหนุนหลังบริษัทหัวเว่ยและฮิกวิชั่น ทั้งนี้คณะทำงานของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยว่าบริษัทจีนหลายแห่งรวมทั้งบริษัทหัวเว่ยและบริษัทฮิกวิชั่นอยู่ภายใต้การสนับสนุนของกองทัพจีน ประเด็นดังกล่าวทำให้สหรัฐเตรียมมาตรการในการคว่ำบาตรต่อบริษัทดังกล่าวเพิ่มเติม ทางนี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเปิดเผยรายชื่อบริษัท ยี่สิบ แห่งที่สหรัฐระบุว่าได้รับการหนุนหลังจากกองทัพจีน โดยกระทรวงได้มีการรวบรวมรายชื่อบริษัทต่างๆที่ดำเนินงานในสหรัฐและเตรียมมาตรการที่จะลงโทษบริษัทดังกล่าวเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจและมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาเมื่อบริษัทลุฟฮันซ่าเมื่อหุ้นของบริษัทลุฟฮันซ่าทะยานขึ้นหลังจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่หนุนแผนช่วยเหลือของรัฐบาล สายการบินลุฟฮันซ่า มีทิศทางหรือมีการฟื้นตัวขึ้นหลังจาก มีสัญญาณจากมหาเศรษฐีพันล้านที่สนับสนุนมาตรการการช่วยเหลือของรัฐบาลเยอรมนีวงเงิน เก้าพัน ล้านยูโร เพื่อกอบกู้สถานการณ์ของสายการบินดังกล่าว แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งยูโรโซนมีสัญญาณที่ มีสัญญาณที่ฟื้นตัวขึ้น แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันการขยับขึ้นหรือการดิดตัวขึ้นของราคาทองคำในช่วงสั้นด้วยเช่นกัน ในส่วนของค่ำคืนนี้แนะนำให้จับตาตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ซึ่งมีตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวที่ค่อนข้างมีความสำคัญ ทั้งนี้เวลา หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีจะมียอดสั่งซื้อสินค้าคงทนประจำเดือนพฤษภาคม เวลาเดียวกันยังมีการเปิดเผยประมาณการครั้งสุดท้ายของ จี ดี พี ประจำควอเตอร์หนึ่งของปี สองพันยี่สิบ และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจ บางตัวเพิ่มเติม ซึ่งนักลงทุนอาจจับตาข้อมูลเศรษฐกิจดังกล่าวเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำดอลลาร์สหรัฐและทิศทางราคาทองคำเพิ่มเติม ในส่วนของการเคลื่อนไหวและทิศทางราคาของทองคำจะเห็นได้ว่าราคาทองคำแม้ว่าจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้น แต่เริ่มเห็นในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับออกมาที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ในระยะสั้นราคาพยายามทรงตัวและเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ แต่เมื่อราคาพักฐานหรือปรับตัวลงมา มีแรงซื้อและดันให้ราคาทองคำขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แต่การขยับหรือการดีดตัวขึ้นยังไม่ผ่านหรือยังไม่พ้นแนวต้านแรกบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ จึงทำให้ราคาจำเป็นต้องมีลักษณะของการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมา เพื่อสะสมกำลังหรือแรงซื้ออีกครั้ง อย่างไรก็ตามหากราคาอ่อนตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากราคาไม่หลุดกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นในระดับดังกล่าว ยังแนะนำเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound และการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำซึ่งหากราคาย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาสะสมกำลังหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ น่าจะมีแรงซื้อมากพอที่ทำให้ราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทดสอบแนวต้านระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง อย่างไรก็ตามหากราคาขยับหรือเข้าใกล้ระดับดังกล่าว แนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อย แต่หากรับความเสี่ยงได้สูงให้จับตาดูว่าราคาผ่านหรือยืนได้ไหม หากยืนได้สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไป อย่างไรก็ตาม ยังคงแนะนำว่าในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าพอราคาขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เมื่อชนกรอบหรือ channel แนวต้านด้านบน จะมีแรงขายในลักษณะทำกำไรสลับออกมา และราคาจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวอยู่ในกรอบทรงตัวในระดับสูงออกด้านข้าง หากราคายังสามารถทรงตัวหรือยืนเหนือกรอบแนวรับเหมือนรอบที่ผ่านมาได้ แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำยังคงเป็นบวก ดังนั้นจึงแนะนำเข้าซื้อเมื่อราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุดกรอบหรือแนวรับด้านล่างเช่นกัน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ และขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ